สวัสดีค่ะ คลิปนี้มาแนะนำเหรียญที่น่าเก็บค่ะ เหรียญณตอนนี้นะคะ ชั่วโมงนี้เหรียญสะสมนะคะ เหรียญเก็บ นักสะสมเก็บ เหรียญที่น่าเก็บที่สุดณตอนนี้ก็คือประมาณนี้ค่ะที่เห็นในภาพนะคะ เป็นเหรียญที่ผลิตจากเนื้อเงินแท้ค่ะ เหรียญที่น่าเก็บในชั่วโมงนี้นะคะ เนื่องจากด้วยที่ว่าเหรียญสะสมเหล่านี้นะคะ เป็นผลิตจากเนื้อเงินแท้ แล้วตอนนี้ราคาเงินราคาทองทุกคนก็รู้อยู่เนาะ ไม่สงสัยเลยใช่ไหมว่าเหรียญนี้หายไปไหนเนี่ยค่ะ เพราะตอนนี้นะคะ ราคาบอกเลยว่า ราคาที่ขายกันอยู่ในท้องตลาดทั่วไป ต่ำกว่าราคาหลอม ต่ำกว่าราคาเนื้อเงิน ต่ำกว่า มูลค่าของเหรียญกับมูลค่าของโลหะที่ผลิตนะคะ โลหะที่ผลิตเหรียญนี้พุ่งไปไกลมากสูงมากราคาเหรียญเงินตอนนี้นะคะ เครื่องเงินทุกชนิดอะค่ะ จากเมื่อก่อนที่อะไรนะพวกขันเงินสร้อยเงินแหวนเงินทั่วไปต่างๆ เมื่อก่อนราคาจะไม่สูง คนก็จะมองไม่ค่อยเห็นคุณค่าเท่าไหร่มากนัก ณ ปัจจุบันนี้นะคะ ราคาเขาตามทองค่ะ ทองขึ้นเงินขึ้นเหมือนกัน เพราะฉะนั้นเหรียญที่ป้านาถมาแนะนำให้เก็บสะสมค่ะ เป็นเหรียญนี้นะคะ เหรียญเงินอีกหน่อยนะคะ เหรียญนี้จะไม่เหลือเป็นชิ้นงานนะคะ จะถูกนำไปเป็นโลหะไปหมดอะค่ะนะคะ เหรียญมาคุยกันเรื่องเหรียญก่อนมาเหรียญนี้ก่อน เหรียญแรกๆเหรียญต้นๆเหรียญ20 บาทที่ระลึกนะคะ เหรียญนี้เขาก็ผลิตจากเนื้อเงินค่ะ เหรียญ20 บาทที่ระลึกพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 พระชนมายุครบ3รอบค่ะ เป็นเหรียญที่ระลึก20 บาท3รอบในหลวงรัชกาลที่ 9 ผลิตเมื่อออกมาเมื่อปีพ.ศ. 2506 ค่ะ 2506 นะคะ อายุพระชนมา3รอบปี 2506 ขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง 35 มม. น้ำหนักอันนี้20 กรัมเองนะไม่เท่ากับอันนี้ อันนี้ 22 กรัมอันนี้ 20 กรัมจะเล็กกว่าหน่อยนะน้ำหนัก 20 กรัมจำนวนผลิต1 ล้านเหรียญค่ะเหรียญนี้นะคะเหรียญ3รอบในหลวงรัชกาลที่ 9จำนวนผลิต1 ล้านเหรียญแต่เหรียญนี้มีข้อมูลบอกว่าเป็นเงินที่ไม่เปอร์เซ็นต์ไม่สูงเนี่ยดูสิรอยอันนี้รอยเขาไปเช็คเปอร์เซ็นต์เงินมาเห็นไหมคะรอยเขาหยด เขาเช็คเปอร์เซ็นต์เงิน คนเดี๋ยวสมัยนี้นะไม่ต้องเช็คแบบนี้ละไม่ต้องใช้หยดแบบนี้แล้วสมัยนี้เขาใช้ยิงเปอร์เซ็นต์เขามีเครื่องสแกนโลหะเปอร์เซ็นต์เงินเปอร์เซ็นต์ทองอะไรเงี้ย ผิวจะไม่เสียจะไม่มีรอย แล้วยิงออกมาแล้วก็ค่อนข้างจะแม่นยำ อันนี้เพียงแต่เบื้องต้นว่าเช็คว่าเป็นเงินหรือเปล่าเท่านั้นเอง ดูว่าเป็นเงินหรือเปล่า รู้แค่นั้นว่าเงินหรือไม่เงินแต่ถ้าเช็คเปอร์เซ็นต์โหจะออกมาหมดเลยว่าอะไรมีอะไรได้มีอะไรกี่เปอร์เซ็นต์อะไรเงี้ยค่ะค่ากี่เงินกี่เปอร์เซ็นต์ค่ะ แล้วก็เหรียญ3รอบไปแล้วเอามาเหรียญ อันนี้150นี่300อันนี้20 บาทเนาะเอามา150 150อันนี้ปี18ปี20อัน18ก่อน เหรียญ150 บาท เหรียญที่ระลึกชนิดราคา150 บาทวาระนะคะ เราจะเรียกกันว่าสมเด็จย่าเนาะ สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีพระชนมายุครบ75 พรรษา เราก็จะเรียกกันว่า75 ปีสมเด็จย่านะคะเราก็จะเรียกตามลักษณะเหรียญ ชื่อเต็มๆก็คือสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีพระชนมายุ75 พรรษาพ.ศ. 2518 เหรียญนี้นะคะให้โปรดสังเกตเขาจะมีพ.ศ. 2518 กับ 2519 ถ้าเป็นพ.ศ. 2519 จะมีราคาสูงมากนะคะเล่นหากันแพง ค่ะ หลักหมื่นเลยทีเดียวนะคะหลักหมื่นจริงๆค่ะแต่ณปัจจุบันไม่รู้แต่เคยมีช่วงหนึ่งที่เขาเล่นกันหลักหมื่นแต่ปัจจุบันราคาป้าไม่รู้จริงๆก็น่าจะประมาณนั่นแหละค่ะหลักหมื่นนะคะที่เราเห็นทั่วไปก็คือ2528ขออภัยค่ะ2518พ.ศ.ที่หายาก ลักษณะเหมือนกันหมดทุกสิ่งอย่างนะคะ ต่าง กันตรงที่พ.ศ.ผลิต2518กับ2519 2518มีทั่วไปเจอที่ไหนเยอะแยะแต่2519หายากมากไม่เจอนะคะ19แล้วปีต่อมาเป็นเอานี้20อันนี้ปีอันนี้พ.ศ.เท่าไหร่22เอา20ก่อนแล้วนี้ล่ะ นี่ก็พ.ศ. ขึ้นพระอู่22อ่ะ20ก่อน เหรียญ เงินที่ระลึกชิ้นนี้ราคา150 บาทเช่นกันนะคะ อันนี้เป็น เป็นเหรียญสมเด็จพระเทพสมัยดำรง เป็นพระยศพระองค์ท่านตอนนั้นเป็นเจ้าฟ้าสิรินธรนะคะไม่ใช่เป็นพระเทพเหมือนที่เราเรียกกันตอนนี้นะเมื่อก่อนเขาจะเรียกเป็นเจ้าฟ้าหญิงค่ะเจ้าฟ้าสิรินธรสมเด็จเจ้าฟ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิรินธรเทพรัตนสุดาทรงสำเร็จการศึกษา ได้รับปริญญาอักษรศาสตร์บัณฑิตจากจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยค่ะจบเราก็จะเรียกกันว่าพระเทพจบจุฬา นะคะแต่เป็นเจ้าฟ้าสิรินธรประเทศไทย นะคะ ที่เหรียญเขาก็จะเขียนไว้เลยว่า บัณฑิตพระองค์แรกในมหาวิทยาลัยแห่งประเทศไทย บัณฑิตพระองค์แรกก็คือ เป็นเจ้าฟ้าที่จบจากมหาวิทยาลัยส่วนมากเขานิยม เรียนกันต่างประเทศใช่ปะ ใช่ไหมถ้าป้าจำไม่ผิดถ้าข้อมูลผิดพลาดขออภัยนะคะนิยมส่งบุตรหลานเรียนต่างประเทศ อันนี้คือเรียนในประเทศไทย จบเมื่อปีพ.ศ. 2520บางคนเขาก็จะเรียกกันว่าพระเทพผมเปียนะคะเพราะพระเทพเขาจะมี2เหรียญ2วาระค่ะ แล้วก็วาระต่อมานะคะ ต่อมาก็จะเป็น อันนี้จะเป็น300อันนี้200เห็นไหมคะคือราคาเขาจะขึ้นตามค่าเงินค่ะอันนี้เมื่อก่อนเงินเขาจะเงินค่าเงินจะถูกใช่ไหมคะเหรียญ20 บาทเหรียญใหญ่ขนาดนี้ดูสิผลิต มูลค่า20 บาทเอาเงินมาผลิตอ่ะ20 บาทแล้วก็ต่อมาก็เนี่ยมี150มี50 บาทด้วยนะคะ50 50แล้วก็มี150อันนี้ก็มาขยับขึ้นมาเรื่อยๆอันนี้200 200 บาทแต่น้ำหนัก น้อยกว่า150นะคะ ชนิดราคา200 บาท200 บาทจะมีอยู่แค่ เหมือนจะมีวาระเดียวมั้งคะ200 บาทจริงๆ200 บาทมีเพียงวาระนี้วาระเดียวเท่านั้นเองนะคะแล้วก็ไป300เลย300นี่ก็ยังก็มีไม่เยอะมีอยู่ประมาณ5วาระอันนี้วาระนี้200 บาท ขึ้นพระอู่พระองค์พาเราจะเรียกกันสั้นๆนะคะ ด้านหน้าด้านหลังของเหรียญดูด้านหลังก่อน เนี่ยค่ะ พระราชพิธี สมโภชเดือนและขึ้นพระอู่พระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าพัชรกิติยาภา พระองค์เจ้าพัชรกิติยาภานะคะพ.ศ. 2525ขนาดเส้นผ่า2522ค่ะขออภัย2522เส้นผ่าศูนย์กลาง35 มม.น้ำหนัก22 กรัม อ๋อ22 กรัมเท่ากันก็น่าเข้าใจว่าจะเล็กกว่าอ๋อไม่อ๋อเขาหนา นี่ไง อ๋อไม่เล็กค่ะ น้ำหนักเท่ากัน 22 กรัมจำนวนผลิต 50,000 เหรียญ ก็ถือว่าไม่เยอะเนาะ 50,000 เหรียญ จำนวนผลิต 50,000 เหรียญแล้ว ราคาที่ซื้อขายกัน ราคาซื้อขายแพงเขาก็ไม่ซื้อกันแต่ณตอนนี้แล้วก็น่าจะอยู่ที่พันขึ้นแล้วล่ะนะคะเพราะ22 กรัม 22 กรัม ราคาหลอมก็ได้เป็นน่าจะเป็นพันแล้วล่ะ เนี่ยแหละ ถึงที่จะบอกว่าน่าเก็บ ถ้าเราไม่เก็บนะ ปล่อยทิ้งไว้เดี๋ยวพวกเอาไปหลอมหมด หลอมหมดไม่มีเหรียญเงินให้เราเก็บสะสมนะคะ อันนี้ก็จะมา300ละขึ้นไปเรื่อยๆเห็นไหมคะ20 บาท150 บาท200 บาทมา300ละ แต่ปัจจุบันนี้800-900เนาะ อันนี้เป็นเจ้าฟ้า จุฬาภรณ์ ชนิดราคา300 บาท เหรียญที่ระลึกชนิดราคา300 บาทเป็นเหรียญเงินค่ะสมเด็จเจ้าฟ้า สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์ทรงสำเร็จการศึกษาได้รับปริญญา วิทยาศาสตร์บัณฑิตจากมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ พระเทพจบจากจุฬาภรณ์จบจากเกษตร ค่ะ ปีพ.ศ. 2522 เส้นผ่าศูนย์กลาง35 มม.น้ำหนัก22 กรัมจำนวนผลิต 20,000 เหรียญ ก็ผลิตน้อยนะ 20,000 เหรียญ 20,000 เหรียญนี่ถือว่าน้อยนะ สมเด็จเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์ เหรียญของพระองค์ท่านทุกวาระเลยผลิตไม่เยอะค่ะ ผลิตน้อยหายากอยู่นะเหรียญของสมเด็จเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์